ปล่อยแค่นั้นเองถ้าศาลสั่งปล่อยก็ปล่อยออกนะครับ ตามนี้นะครับ คุณมาลัยสระบุรีชาแนลสู้ไปด้วยกันขอบคุณมากครับคุณพิกุลนะครับคุณ อะไรกันนะครับคุณเพชรมูล คุณคำล่านะครับคุณเพชรมูลสู้ๆจ้าขอบคุณมากครับอินจุนโฮโหอันนี้เกาหลีนะนี่ นะครับคุณประภัยนะครับคุณสุวรรณีสุทธิสินนะครับคุณรับนะครับคุณวินนี่สวัสดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ลุงป้าผ่านเรื่องนี้ไป ได้เร็วตอนนี้นะครับเราถ้าเราทำเองได้เราอยากจะทำหมดแล้วครับ แต่มันต้องรอคำสั่งอย่างเดียว นะครับส่วนอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งหมดเลยนะครับก็คือทำเรื่องขอประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับหลังจากมีคำสั่งปุ๊บก็รีบดำเนินการเลย นะครับทำเรื่องไปปุ๊บยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอคำสั่งศาลมานะครับถ้าได้ประกันนะครับเราก็จะรีบกลับบ้านแล้วล่ะถ้าได้ประกันนะครับ หรือเราอยากรู้ว่าศาลจะสั่งว่ายังไงเราอยากรู้ไหมต้องเพิ่ม หลักทรัพย์ค้ำประกันอีกไหมอะไรก็ได้นะครับขอให้มีคำสั่งมานะครับพร้อมที่จะปฏิบัติตามนะครับคำสั่งศาลทุกอย่าง นะนะครับเป็นกำลังใจให้กันอย่างเดียวนะครับทุกท่านนะนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณบัวนะครับคุณอริรัตน์นะครับขอบคุณมากครับคุณซัมซุง นะครับคุณกอบการนะครับบูรณะ แต่ก็คงได้ดูแล้วใครมาบ้างนะครับก็ยังอยู่ด้วยกันที่เนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเมื่อวานเรานึกว่าถ้าเราพาลุงกลับบ้านได้นะครับเราก็วันนี้เช้ามาเราก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ
ใช่ค่ะ
นะครับยังคิดคุยกับลุงว่าเออเราจะใส่บาตรไหมนะก็จะคิดไปนะครับใส่บาตรพระนะครับบินเดินบิณฑบาต ที่ลานองค์ปู่นั่นนั่นเป็นความคิดนะครับแต่เราก็ยังทำไม่ได้ นะครับ คุณจามี่นะครับสวัสดีนะครับ คุณเพ็ญศรีคุณมะลินะครับสู้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณถามมา สู้ยังไง
อ๋อค่ะโทษ
ให้ได้คดีเพิ่ม
โทษทีนะคะมัน
นั่นก็คือตอบไม่ได้เราไม่รู้นะครับว่าด้วยอะไรอะไรยังไงนะครับ
อาจจะลืมไปนะคะเพราะว่ามันหลายอย่าง เดี๋ยวสะดวกเป็นชำระเองพรุ่งนี้ค่ะ
เขาคงทำดีที่สุดแล้วนะครับคุณพัฒสอนสตอรี่นะครับ
เดี๋ยวจะไป
เป็นกำลังใจให้ลุงเหมือนเดิมเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่ต้องกลัวไปไหนท่านถามว่าผมจะไปไหนไหมยังอยู่ไหม อยู่นะครับไม่ได้ไปไหนหรอกครับอยู่ที่นี่นะครับงานก็ทำนะเหมือนเดิมนะครับ คุณต้นว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับขอบคุณมากครับคุณศิริยา นะครับ จะรอดูอยู่ที่บ้านขอบคุณมากครับคำขวัญวงชัยนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมอชาแนลจ้า
เก้าศูนย์เก้าพี ไม่ได้เจอกันนานนะครับขอ
มาแล้วมาแล้วไปซื้อน้ำ
รอได้ค่ะเข้าใจค่ะอยู่ตรงไหนยี่สิบหกปียังคาใจอยู่อ๋อ นัดนัดเป็นไงน้องปอนไม่เห็นเลยนี่เป็นไง มาปวดเหรอคนปวดเหรอคุณถนอมพรมดีนะครับคุณจัมมี่นะครับขอบคุณมากครับคุณสมเกียรตินะครับคุณจักรวาลตรีกานะครับทนายลุงพล ไม่ได้แถลงข่าวนะครับเพราะว่าไม่รู้จะแถลงยังไงเพราะลุงไม่อยู่ นะครับไม่รู้ไม่ไม่คือมันยุ่งกับอยู่ในศาลหมดเลยครับมันไม่มีอะไรจะแถลงหรอกครับ แม้แต่นะครับคุณจอยเชียงใหม่นะครับให้ดอกไม้มาเจ็ดช่อด้วยกันถามผมว่าต้องใช้ดอกไม้กี่ช่อทนายห้าลุงป้าเป็นเจ็ดเมื่อวานสั่งมาเสร็จ
อืม ครับ
ก็ใส่รถตู้กลับไปนะครับไปไหว้ปู่นะ
อยู่อยู่เต็มรถเลย
อืม ก็คือนำดอกไม้ไปถวายองค์ปู่แล้ว
นำดอกไม้กลับไปที่ถวายองค์ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้มอบให้เพราะว่าไม่ได้แถลงข่าว
ครับครับ ครับ
ตอนแรกก็คือคุยกับลุงไว้แล้วว่า
อืมอืม
ถ้าเรา ศาลยกเราก็จะไปแถลงข่าว
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกช่องนี้
ที่โรงแรมนะครับโรงแรมที่ที่ลุงพัก
เมื่อวานก็หกสองพัน
อา
นะครับให้ผมไปดำเนินการนะครับที่โรงแรม แต่ศาลลงนะครับเราก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ทำนะครับจองร้านอาหารไว้
สวัสดีค่ะอยู่กับสมอนชาแนลนะคะ ฟังแต่
ก็
พี่อนุวัฒน์พูดนะคะ
นะครับช่วงที่รอคำสั่งศาลเราก็พาทีมงานไปทานข้าวกันเมื่อวานนี้
ครับ
อืม
นะครับที่แหนมเนือง
อืม
นะครับมีอะไรถามได้นะครับมีอะไรตอบได้ตอบเลยนะครับ ดูข่าวตอนนี้เพิ่งเสร็จเหมือนกันค่ะหมอพลอยนะครับขอบคุณมากครับ คุณพันธิสอน ครับสู้ต่อครับสู้สู้ที่สุดนั่นแหละครับยังไงนะครับมันก็ได้แต่สงสาร
เอาหลาน
นะครับมันทำอะไรไม่ได้
วันนี้มันชาร์จไม่เข้าอะไร
นะครับ
มันเป็นหยัง
อ่า
นี่เหรอคะ
เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะครับ
มันก็สิบ่ขาวมันมีแบตเตอรี่อยู่เปิดแล้ว
น้ำผัก
นะครับเพราะว่าทำไมตอบไม่ได้ต้องรอศาลนะครับ
ค่ะ
ศาลสั่งมาให้ประกันก็ประกันได้ถ้าศาลไม่สั่งลงมาเราก็นั่งรอได้แค่นี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับ ไม่ต้องฆ่าก็ได้
ค่ะ รับฟังค่ะ
<laughs> โอ้ นะครับคุณกนกวรรณกล้าหาญนะครับ ประมาณชั่วโมงที่แล้วจอนนี่มือปราบโดนจับพร้อมภรรยา
อ๋อ
นะครับบิ๊กเต่ามาจับเองโอ้โหเรื่องใหญ่มาก
ใช่ ใช่
นะครับ
ดังเลย
ร้องไห้เลยกอดเมียร้องไห้เลย
เห็นภาพ อืม
เขาคิดว่าเขารอดแล้วล่ะนะขนาดจอนนี่มือปราบยังโดนเลยนะครับ
อืม
อืม
ผมเองก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็ได้แค่ดูนะครับดูแล้ววิเคราะห์โอ้โอเคนะครับตามนั้น
ไวมาก อะไร
ใคร
ดูไปเร็วเถอะ
ใครดูดคลิปผมนะครับผมรายงานเลยนะครับบอกเลยนะครับคนดูดคลิปผมนะ นะครับรีบลบเลยนะครับ <coughs> ผมรายงานนะครับไม่อนุญาตให้ใครดูดคลิปทั้งนั้นนะครับ
อ่า ช่องไหนอ่ะ
อ่า
ช่องไหน
ฮะ ใครใคร ดูดิ ดูดิ
นะครับผมไม่อนุญาตดูดคลิปทุกกรณีนะครับ
เร็วเกิน เขายังไลฟ์อยู่เลยไปแล้ว
แม้แต่ทีวงทีวีนะครับผมรายงานเลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรายงานเลยนะครับผมรายงานตรง
ใครคะ เป็นเสือ น่ะ
YouTube เลยนะครับผมส่งเมลรายงานนะผมไม่รอให้แจ้งเตือนผมนะครับ
น่าจะใช่
ผมไม่อนุญาตให้ใครดูดคลิปทั้งนั้น
คนเดิม
ครับรู้แล้วเห็นแล้วครับนะผมไม่อนุญาตนะครับผมเคยบอกแล้วผมเคยโทรแจ้งแล้วนะครับ
อ่า ไม่อนุญาตนะฮะพี่
ผมไม่อนุญาตทุกกรณีคนดูคลิปยกเว้นน้องปอนคนเดียว
อืม
ที่อนุญาตอยู่นะครับจะบอก น้องปอนนะครับคุณน้องปอนเขาไม่เอาไปเยอะหรอกครับเอาไปนิดเดียว
อ่าเป็นคลิปช็อต
นะครับคนอื่นผมไม่อนุญาตนะ
อืม
เดี๋ยวผมจะรายงานนะครับเดี๋ยวผมจะดูดคลิป แล้วผมรายงานไป YouTube ว่าคนนี้เอาคลิปผม นะครับผมปิดช่องอย่างเดียวนะครับผมผมไม่ปล่อยนะ
อ่า
บอกเลย
แต่ตั้งกล้องถ่ายได้ไหมเนี่ย
อันนี้อนุญาตนะครับอนุญาตในกี่ช่องนี้อนุญาตนะครับ
พี่
ยายสมอน
เออ
พี่คนนั้นน่ะ
ชาแนล
คนไม่ได้ดูดอันนี้เขาไม่ได้ดูดเขามาตั้งมาอยู่ด้วยกัน
อ่า เออ
อ่าเขาอยู่ด้วยกัน
นะครับคนดูด ผมไม่อนุญาต
อันนี้เรา
เห็นแล้วนะเห็น
บอกเตือนไปตรงไปตรงมาครับผมก็รู้อยู่
โอเค
นะครับ
เห็นมุมกล้องแล้วคาดว่าอาจจะดูจากช่องเสือนะฮะ
จับไปพี่จับไป
เออ
พี่ ไม่โอเคนะ
เออนะครับเอาเอาจริงนะไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตดูดไม่ว่ากรณีใดๆนะครับดูดไป
ช่องเสือบอก ไม่ใช่ช่องยายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเฉียง
อ๋อมุมเฉียง
อ่าผมผมไม่อนุญาตนะครับให้ดูดไปผมไม่อนุญาตให้คนถ่ายเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันเพราะเราอยู่ด้วยกันวันนี้นะครับอย่าว่าแค่ดูดเลยครับ
แต่ของยายมันติดต้นไม้
<coughs> จะกินข้าวก็เลี้ยงวันนี้ขอให้อยู่ด้วยอย่างเดียวแค่นั้นนะครับ
เจ๊
เต็มที่ อืม ชอบใจยายสมรชอบใจเขาบอกเลี้ยงข้าวเลยชอบใจ
แหนมเมืองเนาะ
เออ โอ้ยผมไม่กินไม่ใช่ข้าวนั่นแหนมเนือง
นั่นแหละ ไปกินคนเดียวเลยยาย
นะ <laughs> กินข้าว เออ
ไม่ต้องมาจับ
จับแน่เห็นว่างามก็ได้เด้อสู
อันนวดให้หน่อยจ้ะถ้าจับแล้ว
โอ้ยจะเป็นเนาะ
โอ้ถึงไหนแล้วล่ะครับ
ไม่น่านี่เรา
ขอบคุณมากนะครับพี่เจี๊ยบนะครับคุณโฮฮอปนะครับสามนะครับแล้วก็เป็น ของ เดี๋ยวป้าป้ามานะครับ ครับสวัสดีครับ ที่มานะครับขอบคุณทีมอิสระคนไม่มาก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับให้คนไม่มาก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ครับ นะครับคนที่อยู่เนี่ยพวกเราเนี่ยที่อยู่กัน นะครับวันนี้อยู่อยู่กันครบเลยนะครับที่อยู่มาจากทุ่งนา
ปานเองอะไรอยู่นู่น
ไม่มีใครกลับเมื่อวานผมนึกว่าจะมีใครกลับนะครับ <coughs> ถ้ามีใครกลับปุ๊บเนี่ยเราจะตัดออกจากกองมรดกทันที
มรดกหมื่นล้าน
มรดกอะถ้าเรา <laughs> ยายสมรกลับไปปุ๊บผมก็จะตัดออกกองมรดกแกไม่ต้องมาอีกต่อไปเลยนะจะบอกแบบนี้
อย่าว่าอย่างนั้นคนนั่ง
นะ